ตำรวจชุดหนุมาน
Ready?
แม่กำลังออกกำลังกาย
คุมตัวเสี่ยแป้งโป้อานนท์มาถึงกองปราบปรามเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม หลังถูกจับกุมขณะเข้าตรวจค้น บ้านตามหมาย
And we're gonna have some fun with this one.
จากศาลอาญาใน ข้อหาร่วม
We're just gonna take our elbows and reach
กันจัดให้มีการเล่นการพนันออนไลน์ เจ้าตัวไม่ตอบคำถามใดๆกับสื่อมวลชน
side side.
ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่ง
แม่ดูคลิปนี้อยู่
Kind of like Popeye the Sailor Man or
ชาติเตรียมแถ ลงข่าวการ
กำลัง
something.
จับกุมในยุทธการชัตดาวน์กาแล็ก
ดู
Kick.
ซี่ออนไลน์
แม่ศรีสุขออกกำลังกายตามนี้อยู่นะครับ
ตำรวจสภ. เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเข้าจับกุมชายชาวอังกฤษอายุ
เนี่ย
สามสิบสี่ ปีในห้องพักแห่ง
Great, let's do the tango and just reach our arms out to the side.
หนึ่งหลัง ก่อเหตุขี่สปีดโบ๊ทยิงปืนในทะเล พบยาไอซ์ปืนสองกระบอกพร้อมกระสุนเกือบหนึ่ง
Go and look, look,
ร้อยนัดและมีดพกแจ้งข้อหามีอาวุธปืน
because that's what you do on the tango. Look.
แม่
และเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ท่านี้ยาก
และมียาเสพ
และ
ยาก
แรกแรกแรกลากขาไปดิ
ติดไว้เพื่อจำหน่าย
Your hands and
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดชี้แจงคำสั่งห้ามชุมนุมเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด
อ่า เอามาขามาชิดๆค่อยๆหัด
kind of
โควิด สิบเก้า ฉบับล่าสุด
taking an opera
ลงจากลาก
ยังคงเข้ม
singer, right?
ไม่เอา
งวดการเข้าออกพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ค่อยๆทำ
คือจังหวัดสมุทรสาคร ส่วน พื้นที่ควบคุม
Really the front of the body.
ทำไปเรื่อยๆ
สูงสุด สี่ จังหวัดคือกรุงเทพ นนทบุรีปทุมธานี
Good, and just swing
และสมุทรปราการ
the arms out to the side. Swing. Elbow, elbow.
ไม่จำเป็นต้องเหมือนหมด ค่อยๆฝึก ทำทุกวัน เดี๋ยวเก่งเอง
And just swing the elbows side to side.
ทำให้เหนื่อยให้หายให้ให้ให้หอบ
Tap front and reach. Reach. Tap front.
ยกมือ ยกมือข้างหน้า
Now let's reach a little bit further because we are warmed up.
แล้วยกขา ไป
We're gonna put a little bit more into it.
อ่า ยกมือยก ขาเนี่ย
Remember to breathe through this aerobic session.
ตามตามเขานี่แหละอย่างเงี้ย
Great.
นะยกมือ
Now bring your elbow around and show me your elbows.
ยกขา เตะตามไป
This stretches out your upper back.
อืม
Show me your elbows. Up.
นั่นอย่างนั้นแหละ ไม่ต้องเหมือน ไม่ต้องเหมือนเขาหมดหรอก ไม่ต้องเหมือนเป๊ะ
Great.
เอาแค่
Now you can just wave your hand down, down,
ทำตามเขาได้แค่ไหนแค่นั้น
down, down. Good. Keep waving.
เปิดคลิปนี้แล้วซ้อมทุกวัน
Good.
โอ้ยปวดไม่เอาละเจ็บ
And just reach.
อะไรวะ ทำแค่นี้
เออ เจ็บนี่นะ
Two more times each hand, and last one.
อ้าว ทำไปเท่าที่ทำ
Now reach up
อืม
and out.
โอ้ย โอ้ยยืนไม่
Our feet are gonna go
หืม
ได้
out and in, out, in,
อืม
out. We're gonna let our arms rest for a second.
ไม่ต้องทำ
Too long though.
ทำแบบเขาหน่อยนึง เหนื่อยก็หยุด
Deep breath in
แล้วพอเปลี่ยนท่าก็
and exhale.
ทำท่า อื่นเข้าใจไหม
Relax and exhale. Stay open, close. Kind of like jumping jacks in a chair, right?
ไม่ต้อง ถ้าเหนื่อยเราหยุดไป พอเขาเปลี่ยนท่าเราก็ ทำใหม่
Reach your hands up a little bit higher for big jacks. Wide open. Yeah.
Little jacks. Open, close, open, close. Good. Take your hands from your chest.
นั่น เก่งเก่ง
Open, close to the chest. Open.
นั่นอย่างนั้นแหละ
From the top of the head now. Open and oh, I open. Top of the head. Open. Good. Now just make jacks.
เออนั่นแหละ
Reach and drop the arms. Reach, drop, reach, drop. Good. And march it out. Here we go. March. Now, we're gonna march very quietly up on top of our toes like we're sneaking up on somebody.
ไม่ต้องทำเขาแบบ ถ้าเหนื่อยก็หยุดท่าเขาเลย
And we're gonna march lightly on our hands.
แล้วเดี๋ยวพอเขาเปลี่ยนท่าค่อยเล่น ใหม่
Feet digs. Up on toes and march. And heels. And toes. And heels. Break it down even further in fours. Toes for four and heels for four. Toes and heels. In twos. Toes, heels, toes, heels, toes, and heels. Good. Just tap those feet out to the side.
ทำได้ แค่ไหนแค่นั้นไม่ต้องไม่ต้องเหมือนเป๊ะ
เอามารับโทรศัพท์ไปสมเกียรติหรือยัง
ยัง
เขาโทรเบอร์บ้านไม่ติดอ่ะ
March it again.
ก็ผมบอกแล้วเมื่อวานกูโทรไปเมื่อวานไม่ติด
March.
มันเสีย
Now we're gonna march it
เอามา กดปุ่มค้างไว้อะเด
open close. So we're gonna take the right foot out and left foot back in.
กดปุ่มปิดว่า
Out, out, in, in. Out, out, in, in.
อืม
This is a tricky one.
อ่า
มันก็โทร
Out, out,
ยกขา
ได้นี่หว่า
in.
เมื่อเช้าใครโทรยังโทรได้ใช่ไหม
You can rewind this part
หมา
เมื่อ เช้า
and do it again if you want.
อาหมวยก็ได้
แต่มาปิดแต่ตอนมาปิดแต่ปิด
Out, out,
อ๋อ
ไม่ถูก
Okay, we got it. Out, out. Now let's add some hands. Uh-oh. Out, out, in,
อืมไม่เอาละอุ้ยเจ็บ
in.
อะไรไม่เอาละ
Out, out, in, in.
เออเจ็บจัง
Very good. Let's test our coordination even further
เอ้ย
ยกมือแบบเขาก็ได้เวลา
today.
ไม่เอาไม่
ยืน เนี่ย
Now take the hands out, out.
เอาไม่เอา โอ้ยไม่
เอารถขี้ออกมาทำไมกินยา ถ่ายเหรอหมา
Out, out, slap.
กินแล้ว
Out, out. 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 One more.